เป็นเด็กหญิงอายุ 5 ขวบนะครับ ภูมิลำเนาตำบลบ้านควนอำเภอเมืองจังหวัดตรังนะครับ เป็นคลัสเตอร์คนขายลอตเตอรี่ที่ อำเภอกันตังนะครับ โดยเป็นการสัมผัสร่วมบ้าน เป็นชายไทยอายุ 52 ปีอาชีพรับจ้างนะครับ ภูมิลำเนาตำบลบ้านควนอำเภอเมืองตรังจังหวัดตรังนะครับ มีประวัติสัมผัสร่วมบ้านกับผู้ป่วยยืนยันหมายเลข 32 สำหรับรายละเอียดของผู้ป่วยที่ คลัสเตอร์เขาวิเศษนะครับพี่น้องประชาชนได้ติดตามดูแผนภูมิอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะเห็นแผนภูมิความเชื่อมโยงนะครับเลข288 นะครับ ซึ่งผู้ป่วยหมายเลข 288 นี้เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงของผู้ป่วยหมายเลข 278 ซึ่งตรวจยืนยันเป็นรายที่ 2 ของการระบาดคราวนี้ที่วังวิเศษนะครับ ก็มาสัมผัสในชุมชนกับผู้ป่วยหมายเลข 288 ผู้ป่วยหมายเลข 288 นี้มีผู้สัมผัสร่วมบ้าน 3 คนนะครับ และผู้ป่วย ร่วมบ้านนี้นะครับ หมายเลข 315 ไปสัมผัสกับผู้ป่วยรายใหม่วันนี้นะครับอันนี้คือ ตัวคลัสเตอร์ของเขาวิเศษนะครับ พี่น้องประชาชนจะได้เห็นการแพร่กระจายของโรคนะครับ ซึ่งแผนภูมินี้เราจะได้จากการทำ Active Case Finding นะครับ คือการค้นหาเชิงรุกในชุมชนนะครับ รายใหม่ในลดลงนะครับ นับตั้งแต่วันที่ 20 พฤษภา เรามีผู้ป่วย 12 รายต่อวัน ลดลงมาเป็น 9 เป็น 6 เป็น 4 และเป็น 3 ตามลำดับก็จริงนะ สัปดาห์นี้นะครับ เรามีผู้ป่วยวันละ 1 ราย เพราะเมื่อหักลบ 1 รายออกไปและมี 3 ราย 4 รายเข้ามาแทนนะครับ จึงเห็นว่าอัตราการมีผู้ป่วยรายใหม่ต่อวันของเรา คือ 6-15 รายต่อวัน เพราะฉะนั้นขณะนี้ต้องพยายามทำให้ไฟลามทุ่งนี้ดับมอดให้ได้นะครับ การทำให้ไฟลามทุ่งดับมอดก็มีเรื่องการหาผู้ป่วยที่เป็นผู้สัมผัสครับ เราจะเห็นว่าวันนี้มีผู้ป่วยเพศชาย 1 รายรวมเป็น 123 รายนะครับ เพศหญิงวันนี้ 2 รายรวมเป็นเพศหญิง 207 รายนะครับ ก็เป็นสัดส่วนผู้หญิงเดิมที่ ลำดับที่ 3 นะครับ รองจากคลัสเตอร์โรงพยาบาลรัศดา และคลัสเตอร์งานแต่งบ่อน้ำร้อนนะครับ อันนี้คือ คลัสเตอร์ต่างๆที่เป็นการระบาดนะครับ ถัดมานะครับ แผนภูมิที่ผมแสดงไว้ตั้งแต่เมื่อวานนับถึงวันนี้ 205 รายนะครับ เพราะฉะนั้นจากที่เรามีจำนวนห้องในโรงแรม 4 แห่งคือ 489 ห้องนะครับ ใช้ไปทั้งสิ้นเนี่ย 215 ห้องนะครับสถานกักกันของรัฐ แล้วก็เข้าใจไปว่าคนเหล่านั้นเป็นผู้ป่วยที่จริง คนเหล่านั้นคือผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะครับ ยังไม่ได้รับการยืนยันว่าเป็น ผลบวกนะครับ จะมีการตรวจตามวันเวลาต่อไปนะครับ โดยปกติหลังจากวันสัมผัส 5 วันนะครับ จะเป็นวันที่มีโอกาสพบเชื้อได้สูง ความร่วมมือกับการกักตัวของจังหวัดตรังนะครับ เพราะว่างบประมาณส่วนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้ใช้งบยับยั้งนะครับ ซึ่งจะทำให้การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เนี่ยน้อยลงนะครับ จากอัตราในปัจจุบันเนี่ยเรามีผู้ที่เข้า local quarantine แล้วเนี่ยประมาณ